สวัสดีครับ ผมล่าฝัน ช.เกตุวีณาครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ซ้อมประมาณ ซ้อมมาเรื่อยๆครับเพราะว่าเขาโทรตามครับ
อ๋อนี่มาแทนเหรอ
ครับผม
รู้ตัวกี่วัน
ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้
อาทิตย์หนึ่งเรามีรายการอยู่ไหม
ก็มีอยู่ครับ
มีต่อยวันที่
แต่ต้นเดือนหน้าครับ
อ๋อก็เลยวันนี้ก็โทรมาก็เลยมานี่เลยเนาะ
ครับผม
ตอนนี้เรา อายุ
จะเข้า20แล้วครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
175ครับ
น้ำหนักไปปล่อยตอนนี้
67ครับ
เราไปซ้อมอยู่ที่ไหน
ม.ราชภัฏสุรินทร์ครับ
อยู่ที่สุรินทร์เลยและอยู่นั่นมีใครเป็นกู้บ้างสอนเรามั่ง
ครับผม ก็มีหลายคนครับแป๊บซี่ครับ
เพื่อ พี่ๆน้องๆที่เรียนที่นั่นก็ช่วยกันนะเนาะ
เพื่อนๆครับ
แล้ววันนี้เลยต้องมาแทนเลย
ครับผม
วันนี้เลยต้องมาเจอกับ ปราบปรามเล็กเนาะเคยต่อยเขาไหม
ครับ ไม่ครับ
อ๋อครั้งแรกเลยและได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขาไหมยังได้ทันดูยัง
ครับผม ดูแล้วครับ
เขามวยสไตล์
ก็เข่ามี ทุกลูกครับ
แล้ววันนี้เดี๋ยวเจอตอนเย็นวางเกมวางแผนไงดี
ครับผม ก็ แก้ตามเกมครับ
ก็เหมือนต่อยตามสไตล์ไปเดี๋ยวไปแก้ไขอาวุธกับเวทีเนาะ
ครับผม ครับ
ล่าสุดเราต่อยไปที่
137ครับ
ต่อยที่นี่ป่ะ
ใช่ครับ
วันนั้นเป็นไง
แพ้คะแนน
พอพลาดแพ้คะแนนไป
ครับผม
วันนั้น137วันนี้ต่อย138ต่อเขาช่วย2 ปอนด์
ครับผม
แพ้มาแล้ว <laughs> มาต่ออีกไหวไหม
ไหวครับ
ไม่มีปัญหานะ
ไม่มีปัญหา
เมื่อกี้ 138สอบหนักแล้วเป็นไงบ้างเกินหรือขาด
ขาด2 ขีดครับ
ออกมาขาดมาสบายเลย
ครับผม
ร่างกายไฟนี้เป็นไง
โอเคอยู่ครับ
เต็มร้อยยัง
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้ก็เลยพอมาแจ้งเกิดนะ
แข็งแรง ครับผม
ไฟนี้คุมมากี่กิโล
4 โลได้ครับ
4 โลได้ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ หลัก
50-60ได้ครับ
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
เด็กบุรีรัมย์เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากเชียร์ด้วยครับผม
เต็มที่
ทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
พอมาแจ้งเกิดนะเอาชนะขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ
ผม